ความรักของคุณสองคนมีประเด็นต่อกัน ต่างคนต่างไม่ยอมกัน ต่างคนต่างมีอีโก้ แล้วจะไปกันต่อหรือพอกันแค่นี้ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม คุณสองคนจะไปกันต่อหรือพอกันแค่นี้ จากการที่คุณสองคนมีประเด็นต่อกัน เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม มาดูพลังงานไพ่ว่า คุณสองคนจะไปกันต่อหรือพอกันแค่นี้5 ใบนะ ต่างคนต่างไม่ยอมกัน แล้วจะไปต่อกันได้ไหม5 ใบเป็นคลิปโดยรวมนะ The Chariot คนคนนี้เป็นคนทางไกลนะ เขาคนนี้ของคุณเป็นคนไม่ซื่อตรงไม่ซื่อสัตย์กับคุณ เป็นคนไม่ตรงไปไม่ตรงมามีความลับลมคมใน คนคนนี้ของคุณ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม Seven of Swords เขาเป็นคนไม่ซื่อสัตย์ไม่ซื่อตรงกับคุณ คนคนนี้ คุณสองคนถึงมีประเด็นต่อกัน ถึงมีปัญหาต่อกัน จะไปต่อกันหรือพอกันแค่นี้ แต่เวลานี้เขาคิดถึงคุณ เขาทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาที่เขาทำไม่ดีกับคุณ คนคนนี้ Two of Wands เขาคิดถึงความหลังคิดถึงที่ผ่านมา จากการที่เขาทำไม่ดีกับคุณ เขาเริ่มคิดได้เขาเริ่มคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมา ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Tower ที่ผ่านมาคุณมีประเด็นต่อกัน มีการทะเลาะกันอย่างรุนแรง The Tower มีการทะเลาะกันอย่างมากมายคุณสองคนที่มีประเด็นต่อกัน เขาเดินจากคุณไปนะ คนคนนี้ เขาหันหลังให้คุณไป โดยที่ไม่มีเยื่อใยคนคนนี้ จากการที่มีประเด็นต่อกัน จากการที่มีการทะเลาะกัน เขาได้เดินจากคุณไปนะ คนคนนี้ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน Five of Pentacles Six of Cups ณ เวลานี้ เขาคิดถึงคุณนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เขาจะกลับมาคุณ เขาจะทำดีกับคุณ เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้คุณยอมรับเขา เขาจะกลับมาคุณนะ คนคนนี้ ความรักของคุณสองคนไปกันต่ออย่างแน่นอน เขาอยากมาชดเชยทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำผิดกับคุณ พลังงานไพ่ใบนี้เขากลับมานะ เรื่องราวที่ผ่านมาที่เขาทำไม่ดีกับคุณ ขอให้ลืมไป คนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเขาจะกลับมาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่ง คนคนนี้ The Chariot เขาเดินทางมาคุณอย่างแน่นอน คนคนนี้ เขาจะมาขอโอกาสจากคุณ เขาจะมาขอโทษคุณ จากเรื่องราวที่ผ่านมาที่เขาทำไม่ดีกับคุณ จากการที่เขาไม่ซื่อตรงกับคุณ จากการเขามีความลับลมคมในทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา คนคนนี้ พูดจาไม่ตรง พูดจาไม่หมดกับคุณ คนคนนี้เวลานี้เขาจะมาขอโอกาสจากคุณ จะมาขอโทษคุณ ความรักของคุณสองคนไปกันต่ออย่างแน่นอนนะ คนคนนี้ของคุณ เขาจะกลับหาคุณ เขาจะมาขอโอกาสจากคุณ เขาจะมาขอโทษคุณนะ